สบายดีสบายดีเด้อ เอฟ ซี สบายดีตอนค่ำพี่น้องเจนจีลา
สบายดีสบายดี
กำลังสิพากันไปเก็บบักบัวพี่น้องไปส่องเบิ่งบักบัวว่ามันสิได้บ่ บ่สิมีจักหน่วย มาเด้อมาเด้อพาอยากอันน่ะเฮ็ดนั่นน่ะ ฮู้ว่าบักบวบอยู่ไสเจนเจน พาอยากฮู้ว่าบักบวบอยู่ไสอันนี้สถานที่อยู่ไสอันนี้มันเฮือนข่อยเด้อพี่น้องเด้อสถานที่มันเฮือนข่อยเองเด้อ พี่น้องเจนจีลาถ่ายอยู่
ของหมูจะป่วย
ป้าป้านี่นะบักบัวพี่น้องว่ามันสิบ่มีบางนี่นะเอองามอีหลี
ป้าใหญ่ยาวเลยพี่น้อง
เก็บเก็บเก็บ เจนจีลาเป็นคนเก็บแต่พี่น้องเด้อข่อย
ดีใจได้ได้เก็บบักบวบเนี่ย
ข่อยสิเป็นคนถ่ายรูปอืมอันนี้แม่นสถานที่แม่นเฮือนข่อยเองเด้อผู้ใดที่ว่าสถานที่หมักบวบเก็บหมักบวบหันอยู่ไสนี่แม่นเฮือนทิพน้อยร้อยลีลาเด้อพี่น้องเด้อ เอ่ออันนี้กำแพงกำแพงหัวอันนี้แม่นกำแพงหัวเฮือนเฮานี่เครือหมักบวบมันอยู่แถวหัวนี่แหละพี่น้องป้ามันจุ่มอยู่หลายเลยเจนมันบังเจน
เจ้าเราบ่เห็นบ่
ป้าบังนี่คือยาวแท้ ใหญ่ไว้อีหลีเนาะเจน
เออใหญ่อีหลี
อืมเจนกีฬามานอีมือนี่มานมีแต่บังยาวๆพี่น้องพุทธนะป้ายาวขลาด เก็บเจนเบิ่งนะเก็บมาโลดค่ะ
เอาบ่ตัวนี้
เอาหั่นแหละ มันน้อยสำนีก้อยจากจงมันเมียนอืม มาเด้อมาเด้อมาเก็บบักบวบน้ำเจนจีลาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บบักบวบน้ำข่อยผู้ใดอยากเห็นสถานที่นี่เด้กำลังพากันเก็บบักบวบนี่สถานที่นี่เฮือนข่อยเด้อพี่น้องเด้อเฮือนถิ่มน้อยลอยลีลาเด้อนี่เด้อ กำลังพากันหลอกเก็บบักบวบอยู่มามามาเก็บนำกันพี่น้อง อืม จากอนนะมือก่อนข่อยเก็บนี่ฮะก็สิมาเก็บเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ อืมเออไปไป เอออยู่หลังคาเจ๊ระวังเด้อคอยเด้อ นี่อยู่ลุ่มนี่ก็มี มาพี่น้องนี่นี่มือก่อนข่อยก็เก็บอยู่ลุ่มมันนี่ง่ายแหละอืม เจนเจน มีมากนี่ ว่าสิบ่มีเนาะ อ่าอยู่อยู่ลุ่มก็มีพี่น้อง ไปไปไป
งามอีหลีบักบวบธรรมศาสตร์
อันนี้เอาไว้แนวไว้แนวสองหมากนี่มันแก่พี่น้อง
เออนะบอกพันงามอีหลีเคยปลูกโต
อืมสามหมากไหม
ปลูกโตเนื่องกันเลยพี่น้อย
เออสิคุแถวๆนี่แหละ
เออปลูกไหม
ไปไปเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง
มิน
ว้าทางในพี่น้องอยู่ตู้ตรงโต๊ะอยู่นี่เจ๊เจ๊ทำไมหมากยาวตัวนี้เอา เออ ใครแต่เพิ่นมา
ปาก
เออปลาก่อนไปเอาตัวใหญ่ก่อนเลย ทั้งใหญ่ทั้งยาว ใครแต่บ่ได้ขาวได้มันบัวมันเขียว
ไปนี่บ่เนี่ย
เออใครนั่นแหละ อันนี้คอกเป็ดคอกไก่เขาเด้อพี่น้องเด้อ
บวบจะมือ
คอกเป็ดคอกไก่ข่อยอันนี้ค่ะ อืมอันนี้ชุมเจ้ามาเบิ่งนี่ว้ายงามมิลิหน่วยนี่กะในเสานี่ เก็บเก็บเจนจิลาเก็บ อืม อืม
คัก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 
เจนเจนมานี่เจน
เอาบ่เฮ้ยตัวนี้
ตัวน่ะจงก่อนเจน อืมนี่นี่นี่ว้าวยังตุตรงต้นอยู่พี่น้อง
ทางใหญ่ทางยาวพี่น้อง
อืมทั้งใหญ่ทั้งยาวผู้ว้ายดกอีหลิ ว้ากำลังเป็นพี่น้องเอ้ยเจ๊น้ำมากนั่นแหละ อ่าลายอีหลีนี่
เอ้ยบ่พูอยู่ในคอกพูพูพู
ป้านี่ผู้ได้อยากนี่ ผู้ได้อยากนี่คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเขาจะจงเมียนให้อีกสามมื้อระวังเครือมันขาด <laughs> ทบโลเจน
หือ
เออ สมกับเจนจีราพอดีอีกกันนะสองสามมื้อข่อยสิเก็บเอาเมื่อแกงเฮือนเจน วันศุกร์พอดีข่อยออกเมื่อ
เออ อ้าวมีเลย
พอดีงามเลย
พูทางในบ่เขาไปเอามาป้าบ่
อืมบ่เอาทางในตัวนี้ป้ายเมียนก่อนทางนอกนี่
เออ
เออเอาทางในผู้สองหมางไงพอ พอดีวันศุกร์เดี๋ยวเขาออกเมื่อเขาสิเก็บอีก อ้างามมาเลยพี่น้องเอ้ยตู้ตรงต้นอยู่เอาหมูข่อยคือออกมานอก
ฮะ
เออพวกเขาออกมานอก
เข้าบ่นี้เท่าไหร่บ่เข้า
ข่าวรถ ไปไปพี่น้องเขาไปเอาซองหน่อยอยู่ในอยู่คอกไก่พุ่น อ๋อเต็มถุงยาง ดันมานอกพี่เจนเออ
เอ้าคุณก็จะเข้าบ่พ้นนะ
เออ อืม แม่หมูสิเขาเอา
เอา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 
ไปเจนไปเอาหมูสิดันออก อ่าทุกเจ้าผู้ซองหมาผู้เจนจีลาไปเอาแล้วผู้ อืมขากอีหลี อืมตุ่มตูตรงโต้นอยู่พี่น้องเอ้ยตาสะอ่อน อ่า
พันมาบวบนี่คักอีกเนาะมินเนาะ
เออมันกับพวกมันขึ้นเจนนี่คือนี่กินหอนแรกผู้เจนเลยนี่
เอองามอีหลียังวะ
ตัวนี้ฮะ กำลังเป็นนั่นน่ะ โอ้หมูมันใหญ่ออกมานี่แล้วมันตุ้ยเว้ย
อุดมสมบูรณ์เลยเฮ้ย
มันใหญ่ออกมานี่แล้วมันตุ้ยนี่หมูตัวข่อยอยากขายนี่เจน
มินเอ้ย
ตุ้ยขึ้นแล้วนี่
ซื้อหมูซื้อยังเต็มเลย
ข่อยใส่พัวข่อยขันเป็นร่องเลยนะนี่
อ่า คักอีหลี
อันนี้มันหลวงโพด แพนด้าแพนด้าออกมามันจะกัดมึงฮะ แพนด้าเอ้ย แพนด้า ออกมาบึกบึกบึก แพนด้าแพนด้า
มาคือมาคือมา
เอาหมายังพันออกเคน
มามามาแม่
แพนด้ามันสิสวบคอมึงฮะ
มา
ป้าพี่น้องเห็นมันนี่หมักบวบพอดี
ออกไป
ป้างามอยู่เลย
มา
งามมีดีรอพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากมาเด้อมาเด้อมากินน้ำข่อยเด้อนี่กำลังเป็นดอกสดดีกว่าผู้หมาคนนั้นว่าไกลลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มาลองออกไปเลย
อืมอู้มาโลเจน
เตะ
อ้าตัว นี่ยังเป็นลายอยู่เลยนี่ดอกนี่ ยังเครือเต็มลายอยู่พี่น้อง นี่นี่ตัวนี้กำลัง กำลังหมากนี่กำลังนี่ป้า เอาแต่หมากสำแขนนะพี่น้องเนอะเอาแต่หมากใหญ่ๆหมากน้อยเนี่ยเขาจงเมียนก่อนประมาณอีกสองมือหรือสามมือเขาก็ได้เก็บไปนี่เก็บอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง อืม ปีโป้บ่บัดนี้
เวียน วันนี้ก็จุจุจากไหวของพวก
ปีโป้ปีโป้ เออสมพอจังหลอกหมู สถานที่เก็บหมักบวบนี่แม่นเฮือนทิบน้อยลอยลีลาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ผู้ใดอยากกินผู้ใดอยากเก็บก็มาเด้อคอมเมนต์มาได้เด้อสถานที่มันอยู่บ้านบึงหวะทางไปบึงหวะ ขึ้นกับนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวพี่น้อง มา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 ตัว อีกสามมือเก็บอีกเจนเลยพอดีซ้ำนี่เลยเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งในเจนมาเต็มทงยางหนึ่งตามสิกินเจนเวลาโห
อีกสามมือเลย
อืม หลายเลยพี่น้องป้าป้าปะนี่ย่างเมื่อแดด อันนี้พี่น้องเขาไปเก็บมากินในเจนเจล่าถอเบิ่งดูนับเบิ่งดูได้จักหมากมื้อนี้ มือก่อนคอยไปเก็บมือใดวะจักจักมือแล้วขอยก็บ่ได้เบิ่งป้าพี่น้องจุนปูนอยู่พี่น้ำมักบวบนะ งามกระดอสี่ หก
แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ด
แปดสิบ สิบสี่สิบหกสิบเจ็ดหมากพี่น้องโอ
สามสี่แก้ง
ย ฝากติดตามช่องทีมน้อยลอยลายเด้อดำบ่าวนะสาว สิบเจ็ดหมาก อืมผู้จุมเจ้าเอ้ยหมักบวบไผงามมาเลยได้อืมผู้ใดอยากนะ คอมเมนต์มาโลดข่อยสิเก็บเมนไว้ให้ แคมผู้ใดผู้ใดอยู่ใกล้ๆข่อยก็มาเอาโลดเด้อแคมผู้ใดมาบึงหวะก็แสถามโลด ข่อยอยู่นะขึ้นกับบึงหวะใบตาดินแต่ว่ายับยับแต่ตัวเมืองมาหาบางข่อยอยู่นี่ขี่รถประมาณเจ็ดนาทีพี่น้องอืมก็ฮอดแหละ ฝากติดตามซองทิปน้อยร้อยลายเด้อดาบ่าวนาสาว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บาย